จริง
สวัสดีฮะวันนี้เรามากินข้าวมันไก่รอบดึกที่สิงคโปร์เขาบอกว่ามาถึงสิงคโปร์ต้องมากินข้าวมันไก่พะนะ นี่ไงจานละ หกจุดห้า เหรียญสิงคโปร์
เราอยากถ่ายรูปอันเนี้ย
จะมีเมนูแบบนี้ค่ะเป็นการ
อืม
อยากกินมันอยู่นะแต่ว่าแต่ว่าก็อยาก
อันนี้ก็แอบเหมือนเหมือน
อันอันนี้อันนี้
ต้มยำไหม
ร้อนไหมไม่ไม่อันนี้เป็นเหมือนขนม ร้อนไหมร้อนหรอ
ฮะ
เป็นอาหาร
เหมือนขนมจีน
ไม่ได้
เป็นรสชาติของขนมจีนเหรอ
เป็นอาหาร
เป็นแต่ที่นอกกันเหรอ
ประมาณหนึ่ง
เออ
อันนี้
แต่ถ้าจะกินถ้ากินคนเดียวอันนี้อันนี้
โอเค อันนี้เอาอยู่
เขามีเขามีน้ำจิ้มไหม
คิดว่ามี คิดว่ามี
อ๋อแบบนี้ จะเอาฉันเอาวันฉันเอาหนึ่งวันเพราะ signature ไงของเขา
โอเค
ข้าวมันไก่ปั่นสิงคโปร์พี่น้อง ไปกินนั่นเท่าโรงแรมมากพี่น้องเอ้ยสองหมื่นสามหมื่นคาบเดียว บ่ยูทอง ลงมากินจานแล้วเราก็บาทเท่าเขา เอากระเป๋าพี่น้องมันเกิดลูกสาวก็แล้วต้องไปกัดเทื่อหันแน่ สองหมื่นสามหมื่นกับพ่อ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 มุมมันร้อยห้าสิบบาทแบบพี่น้อง
เพราะว่าเขาจานเดียว
ยามึงหกร้อยเหรียญเมื่อกี้นี่
หกร้อยกว่าเหรียญนะเกือบเจ็ดเราเห็นเราเห็นอยู่เราเอาไปหารกันเกือบสองหมื่นนะคะ
อ่า
หมื่นหกหมื่นเจ็ด
กูจ่ายค่าตัวมึงค่ะสองหมื่น
โอ้ยเป็นบาท
พี่น้องมาถึงสิงคโปร์แล้วเขาจะพลาดไม่ได้นะ จะมารีวิวข้าวมันไก่ที่ประเทศสิงคโปร์ครับพี่น้อง น้ำจิ้มเขาคือบ่คือบาทเฮาบุนี่ นะอาจานนี้มัน หกจุดห้า เหรียญนะครับพี่น้อง หกจุดห้าร้อยกว่าบาทบ้านเขาเจ้าพี่น้อง ลูกแขวกันนั่งอยู่นี่แหละนั่งเป่าอยู่นี่แหละเออกินอิ่มแล้ว เราจะมารีวิวข้าวมันไก่ประเทศสิงคโปร์ขออนุญาตซิมน้ำซุปกันว่าน้ำซุปจะสู้ของบ้านเราได้ไหม อืม
นั่นมันเหมือนบ้านเรานะ
เดี๋ยวนี้คือต้นต้นตำรับเหรอ บ้านเราก็ทำไม่เหมือนบ้านเราหรือเปล่า
เป็นยังไงบ้าง
ก็เหมือนบ้านเรา
ถ้าเกิดพูดถึงเรื่องข้าวนะ เหมือนบ้านเราเลย
แล้วไก่ล่ะ
กลิ่นก็เหมือนกับบ้านเราไก่ก็เหมือนบ้านเราแต่ว่าน้ำจิ้มไม่ผ่านกันเลย น้ำจิ้มเสียรวยมาก
แต่ว่ากินได้อร่อย
เรากินก๋วยเตี๋ยวเรื่อง
ก็
น้ำจิ้มเต็มสิบแต่ให้
เรากินมาแล้วมาแล้วยังอันนี้
สามเปอร์เซ็นต์แต่ว่าข้าวข้าวอร่อยข้าวให้สิบอยู่ น้ำจิ้มสู่บ้านเท่าไรพี่น้อง
มีกะทิลิ ไม่เอาดวงออก
อันนี้อะไรอ่ะ
รักษา รักษาอาหารเอ่อของ
รักษาแปลว่าอะไรอ่ะ
สิงคโปร์เขาเรียกว่ารักษา
อ๋ออันนี้คืออาหารของสิงคโปร์แล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คือก๋วยเตี๋ยวนี่หรอ
เส้นเหมือนก๋วยจั๊บมาก
ใช่ค่ะเป็นเหมือนขนมจีนไว้
อูด้งมาก มันอูด้งขนมจีนผสมกันอะไรสักอย่างอ่ะ
นี่ว่าทั่วงอกมาก
เออเขาทำให้กินอย่างสิแล้วไม่น่าสิโมเป็นอาหารบ้านเขา
ไม่กะทิไม่กะทิไม่กะทิ
เป็น feel เหมือนกับอาหารโรงพยาบาลไหมนิดนึง
น่าจะ
แต่ว่ามีกะทิมีมีแบบว่าพริกนิดหน่อย โอเคอร่อย สรุปแล้วข้าวมันไก่ สู้บ้านเราไม่ได้นะ
อาจจะไม่ใช่ร้านดังหรือเปล่าหรือยังไง
เอออันอันนี้ดัง
แต่ว่าน้ำจิ้มน่ะ น้ำจิ้มเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้หมดไหม
มันจะเป็นซอสเผ็ดแบบนี้แต่ว่าบางร้านก็อร่อย บางร้านก็จะไม่เหลวเหมือนน้ำแบบนี้บางร้านจะแบบเหมือนพริกที่เป็นแบบพริก พริกปั่นที่แบบใส่เครื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือเราคุ้นชินกับรสบ้านเราหรือเปล่า
โดยรวมโดยรวมก็ให้เจ็ดอยู่เต็มสิบให้เจ็ดอยู่
ใช่ใช่
แต่ว่าเราติดติดน้ำจิ้มบ้านเราไง
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
แบบว่าจูจ้าแล้วแบบเข้มข้น เจ้าบ้านเนี่ยเขาเขาติดกินจางน้ำหลากเขาไม่ได้กิน
แมนแมน
เขาไม่ได้กินรสจางที่บ้านเฮา โอเคนะครับ
มีกะทิเอง